ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
เทียบกับอดีตอำเภอชิงซานยามนี้อึมครึมและสงัดวังเวงขึ้นมากตามท้องถนนแทบไม่เห็นเงาคนประตูเมืองทุกด้านล้วนถูกปิดตาย เหนือป้อมกำแพงสูงงำที่ก่อขึ้นจากหินอัคนีแข็งแกร่งและเห็นศีรษะมนุษย์ดำเป็นพืชเสียงกระซิบกระซาบสะท้อนอึงอนตลอดเวลา นักพิษเหล่านี้จะไหนมาถึงภาคกลางของจักรวรรดิแล้วด้านหน้าไม่ใช่มีแนวป้องกันของภาคีเหยียนกับราชสำนักอยู่หรือ สามจักรวรรดิใหญ่จับมือกันบุกโจมตีจักรวรรดิเจียมาภาคีเหยียนแข็งแกร่งปานใดก็มีขีดจำกัดด้านกำลังคนไม่เลยสอดส่องดูแลได้ทั่วถึงเจ้าพวกสิบกว่าคนนี้คงฉวยโอกาสลักลอบเข้ามา ตอนนี้ทำอย่างไรดูจากตราสัญลักษณ์บนอกเสื้อของเจ้าคนที่อยู่ตรงกลางนั่นเป็นถึงนักพิษระดับสี่เลยทีเดียว นักพิษระดับนี้เว้นแต่ผู้แกร่งกล้าระดับราชันยุทธผู้ใดยังจัดการได้ เออ ไอ้อำเภอชิงซานตอนนี้มีแค่หัวหน้าเหยียนเฉิงของกลุ่มทหารรับจ้างเลือดเดือดอยู่ระดับยอดยุทธแปดดาวคนอื่นๆส่วนใหญ่ล้วนอยู่ระดับคุรุยุทธไม่ก็มหาคุรุยุทธถ้านักพิษระดับสี่คนนั้นแพร่กระจายหมอกพิษออกมาต้องมีคนไม่น้อยโดนพิษสลบคาที่ ยังมากก็สู้ตายกับพวกมันพวกเราคนมากหรือยังต้องเกรงกลัวพวกมันสิบกว่าคน พวกมันอยากให้พวกเราเปิดประตูเมืองใจจะขาดเจ้าก็รู้นักพิษคนเดียวสามารถรับมือคนนับหมื่นนับพันแต่ถ้าไม่มีพลังฝีมือขั้นสูงใครจะจู่โจมสังหารพวกมันกลับไม่ใช่เรื่องง่าย บริเวณใจกลางฝูงชนทหารรับจ้างสีหน้าเย็นชากลุ่มหนึ่งล้อมวงกันอยู่บนอกเสื้อประดับตราสัญลักษณ์แบบเดียวกันมองดีๆถึงกับเป็นคนของกลุ่มทหารรับจ้างเลือดเดือดที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเซียวเหยียนและบุรุษกลางคนที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาก็คือเหยียนเฉิง หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างเลือดเดือดนั่นเองข้างกายเขายังมีคนอีกสองคนคือคากังกับหลิงเอ๋อยามนี้ทุกคนล้วนจับตามองเงาร่างสิบกว่าสายนอกกำแพงเมืองแต่ละคนปั้นหน้าเครียดเคร่ง ท่านอารองทำอย่างไร เฝ้าระวังอยู่อย่างนี้ตลอดคงไม่เหมาะ ฟังว่าเทือกเขาสัตว์อสูรมีนักพิษลอบเข้ามาไม่น้อยช่วงนี้มีข่าวว่าอำเภอเล็กๆหลายแห่งโดนถล่มทำลายวิธีการอำมหิตยิ่งมีเพียงพวกวิปริตผิดมนุษย์เหล่านี้จึงกระทำได้ลงคอ หลิงเอ๋อมองดูเงาคนสิบกว่าสายเบื้องล่างกำแพงเมืองอย่างเกลียดแค้นน้ำเสียงติดแววร้อนรน นอกจากเฝ้าระวังแล้วยังมีวิธีการอื่นหรือ พวกเจ้าก็เห็นว่าพวกมันมีนักพิษระดับสี่อยู่ด้วยนักพิษระดับนี้แม้แต่ข้าก็ใช่จะเอาชนะได้วันนี้ทำให้เพราะฝ่ายตรงข้ามปราศจากผู้แกร่งกล้าที่เหินเวหาได้ และกำแพงเมืองที่ทางอำเภอชิงสารตั้งใจก่อให้สูงเป็นพิเศษเพื่อป้องกันสัตว์อสูรพวกมันคงบุกเข้ามาเข็นฆ่าอย่างอุกอาจแล้ว เหยียนเฉิงกล่าวด้วยสีหน้าเครียดจัด ตอนนี้ที่ทำได้ก็แค่รอที่นี่เป็นพื้นที่ชั้นในของจักรวรรดิเจียมาแต่ยันไว้ได้ระยะหนึ่งไม่แน่อาจจะมีผู้แกร่งกล้าของภาคีเหยียนรุดมาช่วยเหลือหลิงเอ๋อได้ยินเข้าโกหัวเราะคืนคำหนึ่งในใจนึกว่าตอนนี้ผู้แกร่งกล้าส่วนใหญ่ของภาคีเหยียนล้วนถูกผู้แกร่งกล้าของสามจักรวรรดิใหญ่หน่วงเหนี่ยวไว้ไหนเลยยังมีขุมกำลังเหลือเฟือ ขณะทุกคนสนทนาหารือ เงาคนในชุดเทาสิบกว่าสายเบื้องล่างกำแพงเมืองก็มีความเคลื่อนไหวเช่นกันผู้สูงวัยที่ประดับตรารูปตะขาบพิษ มีลวดลายสี่ริ้วบนอกเสื้อคนหนึ่งดวงตาเลือดเย็นเลมองกำแพงเมืองสุ้มเสียงระคายหูก้องสะท้อน <laughs> ข้าให้พวกเจ้าไตร่ตรองสิบนาทีจะเปิดประตูเมืองเองหรือจะให้ข้าสำแดงหมอกพิษจะได้ตายกันหมดทั้งอำเภอเพราะการกระทำอันโง่เขลาของพวกเจ้า พึ่งขาดคำผู้สูงวัยชุดเทาหลับตาลงช้าๆไม่สนใจว่าคำพูดนี้จะสร้างความโกลาหลบนป้อมกำแพงปานใด เวลาค่อยๆผ่านพ้นหลังสิบนาทีผู้สูงวัยชุดเทาลืมตาเห็นคนบนป้อมกำแพงไร้การตอบสนองจึงผุดยิ้มเหี้ยมเกรียมบนหน้าเหี่ยวย่นกล่าวเสียงเยียบเย็น คิดหรือว่ากำแพงเมืองนี้จะคุ้มครองพวกเจ้าได้ จบคำใบหน้าผู้สูงวัยเปล่งรัศมีสีเขียวอย่างประหลาดตามด้วยแขนเสื้อตวัดวูบหมอกพิษสีเขียวหนาแน่นหอบหนึ่งพวยพุ่งออกมา หมอกพิษปรากฏคนชุดเทาหน้าตาอ่อนวัยสิบกว่าคนด้านหลังผู้สูงวัยประสานเสียงตวาดต่ำๆทันทีสองมือกวัดแกว่ง ชักนำกระแสลมเป็นสายๆและภายใต้การพัดกระโชกของกระแสลมเหล่านี้หมอกพิษสีเขียวเริ่มฟุ้งปลิวไปทางป้อมกำแพงเมือง ใช้ปราณยุทธหุ้มกายห้ามสูดดม เหยียนเฉิงเห็นหมอกพิษสีเขียวลอยมาพลันหน้าเสียตวาดเสียงห้วน ได้ยินเสียงตวาดของเหยียนเฉิงทหารรับจ้างบนป้อมต่างขับเคลื่อนปราณยุทธในกายออกมาปกคลุมทั่วร่างอย่างเร่งด่วน <laughs> อาศัยทหารรับจ้างชั้นต่ำอย่างพวกเจ้าก็คิดจะต้านทานพิษงูเขียวของข้าหรือ ผู้สูงวัยเห็นเช่นนั้น ก็พลันหัวเราะเยาะเย้ยแขนเสื้อตวัดวูบสิบคนด้านหลังเร่งเร้ากระตุ้นปราณยุทธในกายสุดฤทธิ์โหมกระพือหมอกพิษสีเขียวหอบนั้นขึ้นไป อึดใจถัดมาหมอกพิษเริ่มลอยถึงเหนือกำแพงเมืองแล้วโอบล้อมทหารรับจ้างทั้งหลายไว้ทันทีที่สัมผัสถูกหมอกพิษทหารรับจ้างจำนวนมากที่ฝีมืออ่อนหัดพากันหน้ามืดตาลายครู่ถัดมาถึงกับหัวทิ่มลงพื้นสลบเหมือดใหม่เห็นเช่นนั้นเหยียนเฉิงปั้นหน้าเครียดจัดกัดฟันกรอดสบถเสียงดุกร้าว มารดามันเถอะขอสู้ตายกับมันแล้วพี่น้องทุกคนลุย พอฟังหลิงเอ๋อด้านข้างเผยอปากเล็กน้อย กลับทำได้เพียงอุทานอย่างสิ้นหวัง นักพิษระดับสี่คือกำลังสำคัญของข้าศึก คู่ต่อสู้ย่อมไม่ใช่ธรรมดา หากพวกตนบุกเข้าไป นั่นก็ไม่ต่างจากรนหาที่ตาย แต่หากไม่บุกเข้าไป หมอกพิษพวกนี้ ช้าเร็วก็จะทำให้พวกตนทุกคนสูญเสียพลังต่อสู้ และถึงตอนนั้นอาจล้มตายกันหมด ได้ยินเสียงเหยียนเฉิง สมาชิกกลุ่มทหารรับจ้างเลือดเดือดโดยรอบผงกศีรษะแรงๆ มือกำอาวุธแนบแน่น ผู้สูงวัยชุดเทาด้านล่างคนนั้น และเห็นความเคลื่อนไหวบนป้อมกำแพง แววตายิ่งทวีความเหี้ยมเกรียม นอกจากผู้แกร่งกล้าระดับยอดยุทธคนหนึ่งของฝ่ายตรงข้าม ที่ทำให้เขานำพาใส่ใจอยู่บ้าง คนอื่นๆที่เหลือ เขาแค่ตวัดมือคราเดียวก็ฆ่าชีวิตได้แล้ว หัวเราะชั่วร้ายในใจ ผู้สูงวัยชุดเทาพลันเขย่าแขนเสื้อ หมอกพิษสีเขียวอีกหอบหนึ่งแผ่พุ่งออก เมื่อคนบนป้อมกำแพงเห็นเข้า ความสิ้นหวังในใจยิ่งลึกล้ำ เจ้าเฒ่าบัดซบคนนี้ ถึงกับจะเข็นฆ่าไม่ละเว้นจริงๆ คล้อยหลังหมอกพิษหอบที่สองค่อยๆลอยขึ้น ทหารรับจ้างไม่น้อย ตั้งท่าจะกรูลงไปสู้ตาย พวกเขาซึ่งใช้ชีวิตกลางดงดาบทุกเมื่อเชื่อวัน แม้ทราบว่านี่เป็นการรนหาที่ตาย แต่กลับไม่ได้ประวันพรั่นใจแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามกับพร้อมพลีชีพอย่างเด็ดเดี่ยว จังหวะที่ทุกคนเตรียมบุกตะลุยลงมา อุณหภูมิบนด้านฟ้าผืนนี้จู่ๆพุ่งสูงเฉียบพลัน และคล้อยหลังการสูงขึ้นของอุณหภูมิ ในหมอกพิษสีเขียวหนาแน่นนั้น ปรากฏเสียงดังชี่ชี่ ตามด้วยจางหายอย่างรวดเร็ว เหมือนกองหิมะเผชิญน้ำมันเดือด หนึ่งฉากที่มาเยือนกระทันหันทำให้สองฝ่ายตะลึงงัน ทุกคนสบตากันเลิกลากด้วยสีหน้ามึนงง ตรงทิศทางของเทือกเขาสัตว์อสูร เงาร่างพร่ามัวสองสายโถมปราดมา ในห่วงหายใจเข้าออกสองสามรอบ ก็ปรากฏขึ้นเหนือนภาอากาศอำเภอชิงซานแล้ว ผู้แกร่งกล้าระดับราชันยุทธหรือ ทันทีที่เงาคนสองสายปรากฏ ฝูงชนแลเห็นปีกปราณยุทธบนหลังผู้มา ยามนั้นเสียงฮือฮาดังขรม ตามด้วยสองฝ่ายเริ่มกระสับกระส่าย ต่างนึกว่านี่คือกองหนุนของฝ่ายตรงข้าม เงาคนสองสายที่โผล่มากระทันหัน คนนำหน้าหุ้มกลายด้วยเปลวเพลิงสีเขียวใส และอุณหภูมิร้อนระอุเมื่อครู่นี้ ก็คือปลดปล่อยออกมาจากร่างคนผู้นั้นนั่นเอง ถัดไปด้านหลัง สาวน้อยที่เปล่งรัศมีสีม่วงจางๆคนหนึ่งกำลังมองคนชุดเทาเบื้องล่างอย่างสนใจใคร่รู้ เปลวเพลิงสีเขียวใสวูบไหวและมอดดับในอึดใจ เผยเห็นบุรุษหนุ่มชุดดำคนหนึ่ง เหนือป้อมกำแพง พวกเหยียนเฉิงที่ลุกลนกระวนกระวาย และเห็นหนุ่มน้อยชุดดำเผยโฉม ต่างตะลึงงันทันใด หลิงเอ๋อด้านข้างยิ่งอ้าปากตาค้างพึมพำว่า เป็นเขา ประมุขเซียว เหยียนเฉิงลุกขึ้นยืนพรวดพราดเมื่อหายตะลึงตะโกนเรียกอย่างตื่นเต้นทหารรับจ้างโดยรอบได้ยินเสียงตะโกนของเหยียนเฉิงชั่วขณะสั้นๆยังตั้งสติไม่ทันแต่ดูจากสีหน้าของเหยียนเฉิงคล้ายรู้ว่าผู้มาไม่ใช่ศัตรูยามนั้นต่างถอนใจโล่งอกขณะเดียวกับที่เหยียนเฉิงตะโกนคำนี้ผู้สูงวัยชุดเทาเบื้องล่างสีหน้าแปรเปลี่ยนรุนแรงดูท่าผู้ที่มาจะเป็นผู้แกร่งกล้าของจักรวรรดิเจียมาความคิดนี้วาบขึ้นในใจร่างเขาพลันเปลี่ยนเป็นหมอกสีเขียวสายหนึ่งปราดเข้าดงไม้กลุ่มคนชุดเทาสิบกว่าคนไล่ตามหลังไปทันที เหนือเวหาเซียวเหยียนมองดูเงาคนชุดเทาสิบกว่าสายเตลิดหนีบริเวณปลายนิ้วเปลวเพลิงไร้สภาพสั่นไหวเบาๆ พริบตาที่คลื่นรังสีแผ่ออกเงาคนชุดเทาสิบกว่าสายที่ตะบึงหนีเหล่านั้นพลันร่างกระตุกเฮือกตามด้วยกรีดร้องอย่างอนาถโดยไม่ทันปริปากสักคำก็มอดไหม้เป็นเถ้าถ่านอัฐิสีดำกองหนึ่งในบัดดลท่ามกลางสายตาพรั่นพรึงนับไม่ถ้วนบนป้อมกำแพง เซียวเหยียนจู่โจมสังหารสิบกว่าคนนั้นสำเร็จ วูบกายคราหนึ่งมาโผล่ขึ้นบนป้อม มุ่นคิ้วมองดูทหารรับจ้างที่หมดสติเหล่านั้นเอาโอสถหลายเม็ดจากในแหวนบรรจุจากนั้นโยนขึ้นฟ้างอนิ้วดีดวูบเปลวเพลิงสีเขียวใสกลุ่มหนึ่งพุ่งขึ้นไปห่อหุ้มโอสถไว้ไม่ช้าบนอากาศก็อวนฟุ้งไปด้วยกลิ่นโอสถอันเข้มข้นพวกทหารรับจ้างที่หมดสติเพราะหมอกพิษทยอยฟื้นคืนสติ ท่ามกลางเสียงไอโคลกก่อนเหลียวมองรอบตัวอย่างงุนงงไม่นำพาสายตาเคารพยำเกรงเหล่านั้นเซียวเหยียนก้าวยาวๆไปทางพวกเหยียนเฉิงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ได้ยินประโยคนี้ของเซียวเหยียนเหยียนเฉิงพะงะงันในจักรวรรดิเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดแห่งจักรวรรดิที่ยืนอยู่ตรงหน้าท่านนี้กลับไม่ระแคะระคาย ข้าไปเก็บตัวอยู่ช่วงหนึ่งเห็นสีหน้างุนงงของเหยียนเฉิงเซียวเหยียนคล้ายทราบความคิดของอีกฝ่ายจึงอธิบายเหยียนเฉิงยามนี้ค่อยกระจ่างยิ้มเจือนกล่าวว่า คิดไม่ถึงประมุขเซียวเก็บตัวคราเดียวกินเวลาถึงหนึ่งปีในหนึ่งปีนี้จักรวรรดิเจียมาไม่ค่อยสงบนัก นี่ผ่านมาหนึ่งปีแล้วหรือ เซียวเหยียนอุทาน ในจักรวรรดิเกิดเรื่องอะไรขึ้นเจ้าพวกที่อยู่นอกประตูเมืองนั่นคงเป็นนักพิษกระมังอาชีพนี้แทบไม่เห็นในจักรวรรดิเจียมาจะไหนจู่ๆปรากฏขึ้นพร้อมกันหลายคน เพราะเจ้าคนพวกนั้นไม่ใช่คนของจักรวรรดิเจียมา หลิงเอินด้านข้างแทรกขึ้นหลังเซียวเหยียนปรากฏตัวเส้นสายตาของนางก็จับนิ่งบนใบหน้าเขาตลอดดวงตาเป็นประกายแวววาว พวกเขาคือนักพิษของจักรวรรดิชูอิน เหยียนเฉิงถอนใจก่อนกล่าว ปีนั้นประมุขเซียวช่วยพวกเรากุมเลือดเดือนได้ไม่นานก็มีข่าวว่าจักรวรรดิชูอินจะบุกโจมตีจักรวรรดิเจียมาต่อมายังมีข้อพิพาทที่ชายแดนบ่อยขึ้นช่วงแรกยังดีกองทหารสองฝ่ายปะทะกันผลัดกันแพ้ชนะแต่หลังจากยังเชิงกันได้ประมาณหนึ่งเดือนในกองทัพของจักรวรรดิชูอินปรากฏนักพิษกลุ่มใหญ่ขึ้นภายใต้การช่วยเหลือของนักพิษเหล่านั้นเมืองหน้าด่านสำคัญของจักรวรรดิเจียมาหลายแห่งเริ่มถูกยึดครอง ขณะที่ทางราชสำนักกำลังเดือดดาลกับเรื่องนี้ จักรวรรดิชูหวินปล่อยข่าวออกมาว่านิกายพิษจะเข้าร่วมสงครามด้วย เอ่ยถึงชื่อนิกายที่ชวนให้ขนลุกขนพองเหยียนเฉิงมีสีหน้าหวาดผวา สุ้มเสียงเบาลงเป็นอันมาก นิกายพิษหรือ พึมพำชื่อที่แปลกหูเซียวเหยียนขมวดคิ้วแน่น นิกายพิษเพิ่งปรากฏขึ้นในจักรวรรดิชูหวินไม่กี่ปีมานี้ขุมกำลังน่ากลัวมากแค่ห้าปีสั้นๆก็กวาดล้างค่ายสำนักและกลุ่มอิทธิพลในจักรวรรดิชูหวินเกือบหมด จากนั้นนิกายพิษก็พังอาจขึ้นมาเป็นผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดของจักรวรรดิชูหวินถึงขั้นที่ว่าแม้แต่ราชสำนักของจักรวรรดิชูหวินยังตกอยู่ในกำมือนิกายนี้ ในจักรวรรดิชูหวินวาจาของประมุขนิกายพิษยังศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าจักรพรรดิเสียอีก เห็นเซียวเหยียนทำหน้าพิศวงสงสัยเหยียนเฉิงจึงสาธยายให้ฟัง พลังฝีมือของประมุขนิกายพิษเป็นอย่างไรเซียวเหยียนสอบถามเรียบๆ ฟังว่าอยู่ระดับปรมาจารย์ยุทธเนื่องจากนิกายพิษเข้าร่วมสงครามภาคีเหยียนในฐานะกลุ่มอิทธิพลที่แข็งแกร่งสูงสุดของจักรวรรดิเจียมาย่อมไม่อาจนิ่งดูได้ดังนั้นมหาสงครามระหว่างสองยักษ์ใหญ่จึงเปิดฉากขึ้น และมีอยู่ครั้งหนึ่งในการประทะเมื่อครึ่งปีก่อนประมุขนิกายพิษลึกลับคนนั้นได้ปรากฏตัวขึ้น ศึกคราวนั้นราชาน้ำแข็งไหโปตงและผู้อาวุโสเจียเหล่ายังมีสัตว์อสูรขนาดใหญ่ที่มีพลังฝีมือระดับมหาราชันยุทธอีกตัวพวกเขาทั้งสามประสานกำลังกันยังสู้ประมุขนิกายพิษไม่ได้เลย เหยียนเฉิงยิ้มขื่นขณะพูดถึงระดับชั้นที่เขาไม่มีวันเอื้อมถึงดวงตาฉายแววเกรงขามลึกล้ำ ในตาพราวประกายเซียวเหยียนรู้สึกหนักใจเล็กน้อยนึกไม่ถึงว่าสามผู้แกร่งกล้าประสานกำลังยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของประมุขนิกายพิษคนนั้นดูท่าอีกฝ่ายคงร้ายกาจไม่เบาจากนั้นโบกมือให้เหยียนเฉิงเล่าต่อ จังหวะนั้นเองราชินีเหมยตู้ซาของเผ่านาคากลับพลันปรากฏกายโรมรันผันตูกับประมุขนิกายพิษคนนั้นยกหนึ่งสองฝ่ายฝีมือก้ำกึ่งประมุขนิกายพิษลาถอยไปภาคีเหยียนจึงเลี่ยงมหาวิบัติครานั้นมาได้ เหยียนเฉิงกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงระทึก ในดวงตาทอแววรำลึกถึงศึกใหญ่สถานฟ้าสะเทือนดินฉากนั้น อึดใจถัดมาจึงถอนใจเบาๆยิ้มกล่าวกับเซียวเหยียน มีราชินีเหมยตู้ซาเกื้อหนุนภาคีเหยียนพ้นวิกฤตในที่สุดและต่อมายังจับมือกับเผ่านาคาเริ่มเปิดฉากตอบโต้นิกายพิษ เผ่านาคาเข้ามาพัวพันด้วยหรือ เซียวเหยียนอุทานแปลกใจแม้กล่าวว่าเหมยตู้ซาเป็นผู้นำของเผ่านาคาแต่ชนเผ่านาคาไม่เคยญาติดีกับจักรวรรดิเจียมาใครจะให้พวกเขายื่นมือช่วยดูไม่น่าจะเป็นไปได้ ใช่ เพราะเป้าหมายแรกของจักรวรรดิชูหวินคือเผ่านาคาศึกใหญ่คราวนั้นเผ่านาคาเสียหายอย่างหนักหากไม่ใช่ราชินีเหมยตู้สากลับมาทันเวลาเกรงว่าชนเผ่านาคาคงถูกลบชื่อไปแล้ว เหยียนเฉิงพยักหน้าพลางกล่าว ที่แท้ชัยหลินจากมากระทันหันเพราะเหตุนี้เอง เซียวเหยียนพึมพำ ในเมื่อทุกคนล้วนมีศัตรูร่วมกันคือนิกายพิษ ดังนั้นย่อมจับมือกันได้แม้ระหว่างนั้นมีความขัดแย้งอยู่บ้างแต่เจียเหล่าของราชสำนักได้ให้คำมั่นว่าหากศึกนี้มีชัยจะตัดแบ่งผืนแผ่นดินของจักรวรรดิเจียมาให้ชนเผ่านาคาไว้ขยายพันธุ์พวกเผ่านาคาถึงได้เงียบเสียง มีเหมยตู้ซากับเผ่านาคาช่วยอีกแรงจักรวรรดิชูอินคงยุ่งยากแล้วกระมัง เซียวเหยียนยิ้มกล่าวเขามั่นใจในขุมกำลังของภาคีเหยียนพอสมควรนำซ้ำในเผ่านาคาก็มีผู้แกร่งกล้ามากมายสองแกร่งจับมือกันต่อให้นิกายพิษที่ว่านั้นร้ายกาจปานใดก็คงไม่กล้าลูบคม เหตุผลก็ควรจะเป็นเช่นนั้น เหยียนเฉิงถอนใจเฮือกหนึ่งค่อยกล่าว แต่หลังจากเผ่านาคาประกาศเป็นพันธมิตรกับจักรวรรดิเจียหมาไม่นาน จักรวรรดิชูอินกลับลากเอาอีกสองจักรวรรดิที่อยู่ติดกับจักรวรรดิเจียหมาเข้ามาเมื่อสามจักรวรรดิรวมกันความกดดันของภาคีเหยียนกับเผ่านาคาจึงสูงขึ้น อีกสองจักรวรรดิหรือ เซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อย จักรวรรดิลั่วเหยียนกับจักรวรรดิมู่หลันหรือ ใช่ ขุมกำลังของสองจักรวรรดินี้ไม่ด้อยไปกว่าจักรวรรดิเจียมาถึงขั้นยังเหนือกว่าอีกเล็กน้อยด้วยในสองจักรวรรดินี้มียักษ์ใหญ่ที่ทรงอิทธิพลไม่น้อยไปกว่านิกายพิษอยู่สองราย เล่าถึงตรงนี้เหยียนเฉิงทำหน้าปั้นยากสักพักค่อยโพล่ง สำนักหานทองคำและหุบเขามู่หลัน สำนักหานทองคำ หุบเขามู่หลันหรือ พึมพำสองคำที่ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเซียวเหยียนเริ่มรีตาช้าๆ สำนักหานทองคำก็คือกลุ่มอิทธิพลยิ่งใหญ่ในจักรวรรดิลั่วเหยียน เจ้าสำนักชื่อว่าเหยียนลั่วเทียน พลังฝีมือระดับปรมาจารย์ยุทธแท้จริงแม้จะเป็นปรมาจารย์ยุทธขั้นต้นก็ตามหุบเขามู่หลันอยู่ในจักรวรรดิมู่หลันแม้ไม่มีระดับปรมาจารย์ยุทธนั่งประจำการแต่มีเคล็ดวิชาพิชัยยุทธที่ร้ายกาจยิ่งชาวมู่หลันเรียกเคล็ดวิชานี้ว่าไตรอสูรทมิฬในหุบเขามู่หลันมีผู้อาวุโสสามคนฝึกปรือเคล็ดวิชานี้แม้พลังฝีมือของแต่ละคนอยู่ระดับมหาราชันยุทธขั้นสุดแต่เมื่อใดที่สามคนนี้โคจรเคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬ ต่อให้เผชิญหน้ากับผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธก็สามารถโรมรันได้โดยไม่หวั่นเกรงในด้านพลังต่อสู้ไม่ด้อยไปกว่าเหยียนลั่วเทียนเจ้าสำนักหานทองคำ เหยียนเฉิงหน้าแดงเห่อเพราะตื่นเต้นเกินขนาดขณะเล่าน้ำลายกระเซ็นว่อน สีหน้าเซียวเหยียนเริ่มเครียด หากเรื่องนี้เป็นความจริง เช่นนั้นคราวนี้จักรวรรดิเจียมาและภาคีเหยียนก็ตกอยู่ในภัยอันตรายที่แท้จริงแล้วผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธสามคน ขบวนทัพระดับนี้ ต่อให้เป็นเหมยตู้ซาก็ไม่มีทางต้านทานได้ คิดไม่ถึงเลยว่า เขาเก็บตัวแค่ปีเดียว จักรวรรดิเจียมาจะเกิดความเปลี่ยนแปลงถึงขั้นพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเช่นนี้ เดิมทีต่อให้จักรวรรดิเจียมามีภาคีเหยียนสนับสนุนก็คงต้านไม่อยู่ แต่ดีที่ภายในพันธมิตรสามจักรวรรดินั่นเกิดความไม่ลงรอยบ่อยครั้ง แม้สามค่ายสำนักใหญ่ล้วนมีผู้แกร่งกล้าที่เทียบเท่าระดับปรมาจารย์ยุทธแต่ก็ไม่มีสักคนที่ยินดีเผชิญหน้ากับราชินีเหมยตู้ซาเพราะถ้าสู้กันแบบตัวต่อตัว นอกจากประมุขภาคีพิษเหยียนลัวเทียนเจ้าสำนักหาทองคำและสามผู้อาวุโสหุบเขาหมู่หลัน คนอื่นๆล้วนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางทั้งสิ้นซ้ำร้ายพวกนั้นยังกังวลว่าหากได้รับบาดเจ็บขึ้นมาอาจถูกพันธมิตรที่เหลือลอบแทงข้างหลังดังนั้นสถานการณ์จึงยืดเยื้อเช่นนี้มาตลอด ฝ่ายตรงข้ามได้แต่ส่งผู้แกร่งกล้าในสำนักมารังควานไม่หยุดหย่อน หมายใช้วิธีนี้มาบั่นทอนพละกำลังของภาคีเหยียนและเผ่านาคาอย่างช้าๆเหยียนเฉิงเล่าต่อ ส่วนพวกนักพิษที่เห็นเมื่อครู่นี้คงเป็นคนของนิกายพิษลักลอบเข้ามาแต่ที่น่าแปลกก็คือไฉนเข้ามาทีเดียวมากมายปานนี้เพราะปกติแล้วแนวป้องกันโดยรอบจะมีผู้แกร่งกล้าของภาคีเหยียนคอยลาดตระเวนตลอด กล่าวถึงตรงนี้เหยียนเฉิงทำหน้าฉงนใจ เหยียนเฉิงที่คิดไปคิดมายังคงไร้คำตอบ ได้แต่ส่ายหน้าและกล่าวว่า ตอนนี้เพียงหวังว่าภาคีเหยียนกับเผ่านาคาจะต้านไว้ได้ไม่เช่นนั้นจักรวรรดิคงต้องล่มสลายจริงๆพวกเราเกิดในเจียมาโตในเจียมาไม่อยากกลายเป็นคนเร่ร่อนพเนจรที่ไม่มีบ้านให้กลับ มองดูทหารรับจ้างสีหน้าอับเฉาเหล่านั้นเซียวเหยียนถอนใจแผ่วเบาตบไหล่เหยียนเฉิงกล่าวด้วยรอยยิ้มสดใส วางใจเถอะ ภาคีเหยียนจะไม่ล้มใครอยากให้มันล้มก็ต้องข้ามศพข้าเซียวเหยียนคนนี้ไปก่อน <laughs> คิดดูแล้ว ข้านี่มันเป็นประมุขภาคีที่ไร้ความรับผิดชอบจริงๆเรื่องสำคัญปานนี้กลับไม่เคยเข้าร่วมเลย บุรุษหนุ่มชุดดำคลี่ยิ้มสว่างไสวทำให้อารมณ์ห่อเหี่ยวของพวกเหยียนเฉิงสลายไปไม่น้อยสำหรับบุรุษหนุ่มตรงหน้าที่คุมอำนาจภาคีเหยียนองค์กรใหญ่ยักษ์ตั้งแต่อายุราวยี่สิบคนนี้ชาวเจียมาส่วนใหญ่ล้วนฝากความหวังไว้เต็มเปี่ยมเพราะพวกเขาทราบบุรุษหนุ่มผู้นี้มีความสามารถในการสร้างปาฏิหาริย์ คนของภาคีเหยียนรวมทั้งชาวเจียมาอย่างพวกเราต่างเฝ้ารอวันที่ท่านกลับมาตอนนี้ท่านคือผู้กอบกู้ของพวกเราชาวเจียมาทุกคน เหยียนเฉิงเช็ดขอบตาที่เริ่มแดงเรื่อ ยิ้มกล่าวว่า จริงด้วย ถ้าท่านประมุขจะไปแนวหน้า สามารถไปที่ด่านผาดำทางทิศตะวันออกได้เลย สถานการณ์รบที่นั่นดุเดือดรุนแรงที่สุด ผู้แกร่งกล้าส่วนใหญ่ของภาคีเหยียนและเผ่านาคาล้วนอยู่ที่ด่านนี้ เช่นนั้นเซียวเหยียนคงต้องรีบไปแล้ว เซียวเหยียนแย้มยิ้ม กวาดตาไปยังบูรพาทิศอันไกลโพ้น ผงกศีรษะช้าๆไม่พร่ำเพรื่ออีก ประสานมือต่อเหยียนเฉิง จากนั้นกางปีกอัคคีสีเขียวหยกบนหลัง เหินร่างสู่เวหา ท่ามกลางสายตาเคารพยำเกรงแต่ละคู่บนป้อมกำแพงเมือง ทุกท่าน อดทนไว้ เซียวเหยียนกลับมาแล้ว เส้นสายตาทอดไกลถึงขอบฟ้าบูรพา เซียวเหยียนพึมพำเบาๆ ขณะโหมกระพือปีก กลายร่างเป็นลำแสงสายหนึ่ง พุ่งทะยานไป
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ